สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะกับซีรีส์หนังสือเรื่องจ้าวหัวใจ วันนี้จะเป็นเล่มต้นค่ะ ที่ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์เนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วในเซตของเขาเนี่ยค่ะ นอกจากจะมีเรื่องจ้าวหัวใจแล้ว ยังมีเรื่องทาสหัวใจอยู่ด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปสู่เรื่องหลักขอแนะนำตัวละครก่อนนะคะ คนแรกเลยก็คือชางหนัว องค์ชายของรัฐฉีตัน คนที่สองฮ่องเต้ผู้สูงศักดิ์เจิงเอ๋อที่แม้จะกุมอำนาจในมือ แต่เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยว เจิงเอ๋อขึ้นครองราชย์ตั้งแต่เยาว์วัยตามความต้องการของฮ่องเต้องค์ก่อน เจิงเอ๋อเพรียบพร้อมทุกด้านตามที่ถูกฝึกมาทำให้เขาเป็นที่รักใคร่ของเหล่าขุนนางทั้งหลาย และความรักใคร่นั้นก็ทำให้เขามีอำนาจล้นฟ้า แต่ไม่ว่าอำนาจในมือจะท่วมท้นเท่าใด ตัวเขาข้างในกลับรู้สึกเปล่าเปลี่ยวอยู่เสมอ แต่แน่นอน เขาซึ่งเป็นฮ่องเต้ของรัฐเทียนเฉา ไม่มีทางที่จะแสดงความรู้สึกนั้นให้ใครได้ล่วงรู้ แม้ว่าจะเป็นน้องก้าวน้องที่สนิทกับเขามากที่สุด ในวันหนึ่ง เมืองฉีตันยกขบวนมาที่เมืองเทียนเฉา เพื่อที่จะขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้และถวายความเคารพ เจิงเอ๋อที่เป็นฮ่องเต้ในขณะนั้น บอกให้ขบวนของฉีตันรออีกสักหน่อย เพราะตามธรรมเนียมแล้วการที่เมืองเล็กมาเยี่ยมเยียน ก็ควรจะรู้จักคำว่ารอเสียบ้าง แต่น้องก้าวน้องที่สนิทกับเขา กลับดูร้อนรนจนเจิงเอ๋อต้องเอ่ยปากถามว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นทำให้ได้ความว่าอวี่หลาง แฟนของน้องก้าวได้แสดงความหน้าใหญ่ไปรับปากว่าจะพาขบวนนี้เข้าเฝ้าให้ได้ในเร็ววัน น้องก้าวจึงเอ่ยปากขอให้ขบวนของชีตันเข้าเฝ้าเร็วหน่อยได้ไหม เจิงเอ๋อแม้จะรู้สึกขุ่นเคือง แต่พอนึกถึงคนที่ตนเอ็นดู ก็เลยยอมให้ขบวนฉีตันเข้าเฝ้า ครั้งแรกที่เขาได้เห็นชางหนัว องค์ชายแห่งฉีตัน เจิงเอ๋อก็ไม่สบอารมณ์เข้าเสียแล้ว เพราะว่าเขาดันได้สบตาเข้ากับชางหนัวโดยตรง ซึ่งในความเป็นจริง เขาผู้ที่มีบารมีสูงใหญ่คับฟ้าแบบนี้ ผู้ไหนเลยที่จะสามารถสบตากับเขาได้ มีแต่คนต้องก้มหน้าและยอมสยบให้เขา เจิงเอ๋อได้ตะกร่นด่าเรื่องที่ชาวฉีตันไม่มีมารยาทและต่ำต้อยอยู่ในใจ แต่ก็ยังโปรยยิ้มการค้าให้กับขบวนทูตเพื่อรักษาสัมภาพทไมตรี เมื่อพิธีการมอบของแสดงความจงรักภักดีจบลง คราวนี้ก็ถึงงานเลี้ยงต้อนรับ ในงานเลี้ยงทุกอย่างสงบราบเรียบจบได้ด้วยดี เหล่าขุนนางเลยเสนอให้พาพวกคณะทูตที่มาจากฉีตันเดินชมสวนในราชวัง แม้เจิงเอ๋อจะรู้สึกเหนื่อยล้า เพราะต้องว่าราชการมาตั้งแต่เช้า แต่ด้วยหน้าที่เจ้าบ้านที่ดี เจิงเอ๋อจึงฝืนใจพาพวกคณะทูตเดินชมสวน ช่วงท้ายของการชมสวนนั่นเอง ที่ชางหนัวหยิบเอาหน้าไม้ขนาดเล็กออกมาให้เจิงเอ๋อดู หน้าไม้ที่ชางหนัวดูภูมิใจกับภูมิปัญญาของคนในเมืองตัวเองมาก จึงได้กระตือรือร้นสอนเจิงเอ๋อใช้หน้าไม้ ด้วยการโอบกอดทางด้านหลัง ใช้ช่วงไหล่ที่ผึ่งผายโอบล้อมกายของเจิงเอ๋อไว้ แม้เจิงเอ๋ออยากจะรู้สึกอยากถีบคนต้อยต่ำทางปัญญา ที่แม้กระทั่งมารยาทเล็กน้อยอย่างเรื่องการเข้าใกล้เขา ยังไม่รู้ว่าต้องเว้นระยะห่าง แต่เขาก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เพราะแม้ชาวฉีตันจะด้อยปัญญาเรื่องมารยาท แต่เรื่องทัพของชาวฉีตันนั้นมีศักยภาพมากจริงๆ เจิงเอ๋อเลยต้องเก็บความโทสะไว้ แล้วปล่อยให้ฝ่ายโอบกอดใกล้ชิด จนเมื่อใกล้หมดความอดทนลงนั่นแหละ ที่ชางหนัวก็เอ่ยปากว่าจะสอนวิธีทำหน้าไม้ให้ นั่นทำให้ใบหน้าที่แข็งกระด้างมาตลอดอ่อนโยนลงบ้าง และส่งมอบรอยยิ้มให้กับชางหนัว ที่เจิงเอ๋อยอมอ่อนข้อลง ก็เพราะว่าวิชาการประดิษฐ์ของต่อสู้ของชาวฉีตันเป็นหนึ่งในล่า ได้วิชามาฟรีๆแบบนี้ ทำไมเขาจะไม่รับไว้ล่ะ เพราะชาวฉีตัน ถ้าไม่มีอาวุธสักอย่างแล้วก็เทียนเฉาจะต้องกลัวอะไรพวกชาวฉีตันอีกต่อไปเล่า เจิงเอ๋อจึงสั่งจัดเตรียมห้องลับในกลางแม่น้ำเพื่อพูดคุยในครั้งนี้ เจิงเอ๋อดีใจจนไม่คิดระแวงเลยสักนิด ว่าทำไมชางหนัวถึงคิดจะมอบวิชาทำหน้าไม้ให้เขาโดยง่าย ทั้งที่ขุนนางฝั่งนั้นก็คัดค้านสุดชีวิต ในห้องลับนั่นเองที่กว่าเจิงเอ๋อจะรู้ตัวว่าโดนหลอกล่อ ก็ตอนที่ตัวเองโดนพิษที่ถูกผสมอยู่ในน้ำชาเข้าให้แล้ว พิษนั้นออกฤทธิ์ทำให้เจิงเอ๋อไร้เรี่ยวแรง แม้กระทั่งจะส่งเสียเรียกพวกทหารอารักขาที่ถูกให้ยืนไกลออกไปสักนิด ยังส่งเสียงออกมาเหลือเพียงแค่เสียงกระซิบ ชางหนัวเมื่อเห็นอีกฝ่ายอ่อนแรง ก็ได้ใจเข้าประชิด กอดประคองแสดงความรักพร่ำเรียกฮ่องเต้ว่าเจิงเอ๋อ ชื่อที่ไม่มีใครกล้าเรียกมานานแล้ว ชางหนัวพร่ำบอกว่าเขาเห็นเจิงเอ๋อมาตั้งแต่ยังเด็ก และเขาก็ต้องการกอดเจิงเอ๋อแสดงความรักแบบนี้มานานมากแล้วเช่นกัน แต่เจิงเอ๋อไม่เข้าใจที่ชางหนัวพูดสักนิด เพราะที่เขารับรู้ก็เพียงแค่ความอับอายที่โดนหมิ่นเกียรติ ชางหนัวกอดประคองด้วยความทนุถนอม และเมื่อเสร็จสมในรัก ชางหนัวก็บอกกับเจิงเอ๋อว่าเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเจิงเอ๋อเสมอ ไม่ว่าเจิงเอ๋อมีอะไรเกิดขึ้น เขาก็พร้อมที่จะรับฟัง เขาจะไม่มีวันปล่อยให้เจิงเอ๋อต้องเหงาในวังเหมือนเช่นทุกวันนี้ แต่ในคืนนี้เขาต้องออกไปก่อน อย่าได้คิดว่าเขาคิดทอดทิ้ง ก่อนจากไป ชางหนัวจึงใส่ใจใส่เสื้อผ้าให้กับเจิงเอ๋อให้เรียบร้อย ส่วนเจิงเอ๋อนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขารู้เพียงว่าเขาต้องการฆ่าคนผู้นี้ทิ้งซะ เขาสั่งให้นักฆ่ามือดี ตามประกบชางหนัวแล้วฆ่าทิ้ง แต่นอกจากจะฆ่าไม่ได้แล้ว ชางหนัวยังหนีจากการจับกุมไปได้อีกเสียนี่ เจิงเอ๋อเมื่อรู้ข่าวก็โกรธมาก สั่งลงโทษทุกคนจนไม่มีใครเข้าหน้าติดในวันรุ่งขึ้น แม้จะโดนพูดเอาใจสรรเสริญ แต่ความโกรธของเจิงเอ๋อไม่มีท่าทีว่าจะลดลงสักนิด นั่นก็เพราะทั้งไทเฮา สนม และฮองเฮา ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เทิดทูนเขา แต่ไม่มีใครเลยสักคน ถามเขาด้วยความเป็นห่วงด้วยใจจริง ว่าวันนี้เขาเป็นอะไร ทุกคนต่างแสดงความเป็นห่วงตามหน้าที่ที่ตัวเองสวมหัวอยู่ การกระทำเหล่านี้ทำให้ใจของเขากระหวัดไปคิดถึงชางหนัวที่ใกล้ชิดเขาเมื่อคืน ชางหนัวทั้งเป็นห่วงเขาและรู้ว่าเขาเหงา ทั้งๆที่เขาไม่เคยเอ่ยปากบอกใคร เจิงเอ๋อโกรธจัด แต่ก็ได้ไทเฮาเตือนสติว่าเขาควรควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีกว่านี้ เจิงเอ๋อจึงปลีกไปอยู่ที่เรือนประทับของตนเองเพื่อขบคิดเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ยังไม่ทันจะได้คิดให้ถี่ถ้วน คนที่หายตัวไปตั้งแต่เช้าก็กลับโผล่เข้ามาในตำหนักของเขา เจิงเอ๋อจึงไม่รอช้าระบายความแค้นด้วยการจ้วงแทงแบบไม่ยั้งมือใส่ชางหนัว แม้ชางหนัวจะได้รับบาดเจ็บเพราะเสียเลือดอย่างมาก แต่เขาก็ยังคงพูดทุกอย่างด้วยความเป็นห่วง เขาอธิบายว่าที่เขาหนีไปในตอนเช้า ก็เพราะเขากลัวว่าถ้าเสด็จพ่อเขารู้ว่าเขาถูกจับโดยเจิงเอ๋อ ความสัมพันธ์ระหว่างสองเมืองจะยิ่งแย่ เขาไม่อยากให้เจิงเอ๋อที่เป็นฮ่องเต้จะต้องเดือดร้อน เจิงเอ๋อค่อนข้างตกตะลึงที่ว่าไม่ว่าชางหนัวจะโดนเขาทำร้ายแค่ไหน สิ่งที่ชางหนัวพูดออกมาก็ล้วนแต่เป็นห่วงเขาทั้งนั้น ทั้งขอให้เขาไม่เชื่อใจใคร ถ้าเกิดเขาตายขึ้นจริง ขอให้ทำลายศพเขาให้ดี อย่าให้มีการเคียดแค้นเกิดขึ้น และการกระทำทั้งหมดเหล่านั้น ก็ทำให้ใจที่เต็มไปด้วยความโกรธของเจิงเอ๋อลดลง เขายอมลดศักดิ์ของตนเองเข้าช่วยชางหนัวที่เจ็บแทบปางตาย แม้ว่าการช่วยจะเป็นการช่วยแบบผิดวิธีถึงขนาดต้องตามน้องก้าวมาช่วยดูต่อก็ตาม เพราะเขาไม่อยากให้ชางหนัวตาย เจิงเอ๋อบอกกับตัวเองและน้องก้าวว่าที่เขาไม่อยากให้ชางหนัวตายนั่นก็เพราะเขาไม่อยากมีปัญหาระหว่างเมือง แม้องค์ชายเก้าจะคลางแคลงใจ แต่เมื่อเป็นคำพูดของฮ่องเต้เขาจึงไม่มีคำถามและตั้งใจดูแลชางหนัวอย่างเต็มความสามารถ เจิงเอ๋อถูกไทเฮาเข้าเรียกไปต่อว่าเรื่องที่ทำให้สนมที่อุ้มท้องลูกของตนเองนั้นตกใจเพราะถูกดุ เจิงเอ๋อหลังจากโดนไทเฮาต่อว่าแล้วจึงตั้งใจไปหาฮองเฮาเพื่อผ่อนคลาย แต่กลับกลายเป็นว่าฮองเฮาไม่ให้เขาพบในทันที เพราะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย ให้ทุกอย่างอยู่ในพิธีรีตอง เขาจึงหมุนกลับจากที่ประทับของฮองเฮาเพื่อไปหาสนม แต่แล้วเขาก็ไปหาสนมไม่ได้อีก เพราะว่าสนมกำลังตั้งครรภ์ให้กับเขา เจิงเอ๋อยืนคว้างอยู่ในวัง ในที่สุดเขาเอ่ยปากถามคนใช้คนสนิทด้วยใจที่แสนหดหู่ว่า ณ เวลานี้เวลาที่เขาอยากคุยกับใครสักคน เขาสามารถคุยกับใครได้บ้าง คนใช้คนสนิทตอบความจริงว่าไม่มี เจิงเอ๋อถอนหายใจและตัดสินใจกลับไปยังที่พักของตนเองที่ทิ้งชางหนัวให้นอนเจ็บอยู่ เมื่อกลับเข้าไปก็เห็นว่าน้องก้าวได้ดูแลคนใกล้ตายให้เหลือเพียงสภาพคนเจ็บสาหัสแล้ว เขาจึงไล่น้องก้าวไปซะ แต่ก่อนน้องก้าวจะกลับ น้องก้าวก็ฝากของเขาไว้สองสิ่ง นั่นก็คือ 1. คำสั่งเรื่องการป้อนยาว่าจะต้องกินให้ครบตามเวลาไปอีก 3 วัน กับ 2. สุนัขที่จะเอาไว้ใช้เป็นข้ออ้างเกี่ยวกับรอยเลือดในห้องที่เลอะเทอะเต็มไปหมด น้องก้าวแนะนำว่าถ้าใครเข้ามาทำความสะอาด ให้อ้างไปว่าเลือดที่อยู่ที่พื้นคือเลือดของหมาเดินชนของจนเลือดออก เมื่อน้องก้าวไปแล้ว ในห้องจึงเหลือเพียงแค่เขา ชางหนัว แล้วหมาหนึ่งตัว เจิงเอ๋อเริ่มพูดคุยกับหมาแบบเปิดอก แต่พูดไปได้เพียงครู่ ชางหนัวก็ตื่นขึ้นมาพร้อมขอกับดื่มน้ำ แต่ด้วยที่เจิงเอ๋อไม่เคยดูแลใคร การป้อนน้ำแค่นี้ก็กลายเป็นเรื่องยากสำหรับเขา การให้น้ำของคนเจ็บกิน จึงเหมือนเป็นการเทน้ำอาบให้ทั้งตัวมากกว่า ทันทีที่ฟื้นคืนสติ ชางหนัวก็เอาแต่เอ่ยคำหวาน จนเจิงเอ๋อยังรู้สึกแปลกๆในใจ เขาจึงเอ่ยห้ามไม่ให้ชางหนัวพูดอีก บังคับขู่เข็นให้ชางหนัวดื่มยา แต่พอเขาเปรียบชางหนัวเป็นหมา ชางหนัวเลยงอนไม่ดื่ม จนทำให้สลบไป เป็นเขาที่ต้องลำบากพยายามป้อนยาให้ชางหนัวที่หมดสติไปแล้วอย่างทุลักทุเล อันนี้ก็จะจบเล่มต้นนะคะ เจิงเอ๋อของเราเนี่ยก็จะคือเป็นหนุ่มขี้เหงาเอาแต่ใจแล้วขี้โกรธ แถมเวลาโกรธทีเขินทีเนี่ยโกรธแรงแบบจะฆ่าทิ้งเสียด้วยนะคะ เขามาเจอกับหนุ่มคลั่งรักมั่นรักมาตั้งแต่เด็ก ที่มั่นใจว่าทั้งสองเคยเจอกันตอนเด็กเนี่ย เพราะมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เขารู้ว่าเจิงเอ๋อเป็นหนุ่มขี้เหงา รู้ว่าเจิงเอ๋อนอนท่าไหน แหมถ้ารู้ถึงขนาดท่านอนแสดงว่าก็ต้องเคยใกล้ชิดพอสมควร เอาละค่ะ นี่ก็จบเล่มต้นแล้วนะคะ ยังเหลือเล่มจบอีกหนึ่งเล่มพร้อมกับเล่มพิเศษนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย